ประโยชน์ของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งโดยเฉพาะพรรคการเมืองของตัวเอง ไอ้คนทำงานก็หายหมดเลย รัฐมนตรีต่างประเทศที่ทำงานก็หายหมดไอ้คนที่มาดูเรื่องพลังงาน ที่ต้องทำงานร่วมกับสองกระทรวงระหว่างกระทรวงการคลังกับกระทรวงพลังงานเขาก็หายไปเพราะว่า สิ่งที่เขาต้องไปทำตามภารกิจคือไปลดราคาน้ำมัน การที่จะลดราคาน้ำมันได้ทำสองกระทรวงอย่างที่ผมบอกว่าพลังงานและคลัง ในคลังเนี่ยก็คือกรมสามมิตร รัฐมนตรีที่ลาออกเนี่ยเคยเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตมาก่อนอยู่ศุลกากรมาก่อนอยู่หลายกระทรวงมาก่อนเติบโตมาจากกระทรวงการคลังดังนั้น พอถูกย้ายออกไปไม่ต้องรับผิดชอบอะไรก็เลยเกิดปรากฏการณ์ ดังนั้นเราจะเห็นว่านี่ไม่ใช่การบริหารประเทศ แต่เป็นการบริหารอำนาจโดยนักการเมืองโดยทักษิณชินวัตรเท่านั้น นี่ตั้งข้อสังเกตไว้บริหารมา9 เดือน 10 เดือน รัฐมนตรีหายไป2 คนลาออกไป2 คน คือถ้าผมเป็นนายกเนี่ยไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้วนะ ทำไมอ่ะ เพราะว่าคุณไม่สามารถสร้างเอกภาพของคณะรัฐมนตรีได้ไม่มีสภาวะผู้นำแม้แต่นิดเดียว นี่ดูเห็นจากข่าวมาแล้วก็น่าตกใจไอ้เรื่องทะเลาะกันภายในพรรคก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่าลืมว่าคุณทะเลาะกันยังไงการเป็นรัฐมนตรีที่ดูแลการบริหารประเทศมันต้องมาก่อนการทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์ทั้งสิ้น นะครับเรื่องพลังงานก็ว่ากันไป มาหาพี่อ้วนเราดีกว่า เพราะหลายคนก็พูดถึงแต่พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัย บอกว่าจะเอา นี่พี่ทินของผมเนี่ย รัฐมนตรีกลาโหมก็บอกจะเอาข้าวไปให้ทหารกิน ผมนี่เคยเรียนหลักสูตรหนึ่ง ก็ถือว่าไม่โหดเท่าไหร่หรอกแต่ก็ถือว่าข้าวที่ให้ทหารกินเนี่ยต้องมีคุณภาพอย่างต่ำต้องมีคุณภาพหน่อย ผมเคยกินข้าวกลางทะเลนะ ตอนเรียนหลักสูตร คือความหมายคือว่าลงไปลอยคอในทะเลใช้เท้าตีพยุงตัว มือถืออาหาร หมู่หนึ่งเนี่ยทีมหนึ่งคือ7 คน ครูฝึกก็บอกว่า เอาข้าวไป1 โถ เอาแกงไป1 โถ เอากับข้าวอื่นไป1 โถ7 คนช่วยกันกินกันยังไงก็ได้ ให้กินกลางทะเล มือมันไม่ได้ลอยตัวเนี่ยมือมันต้องถือกับข้าวร่วมกันขาพยุงตัวคลื่นทะเลมันก็คลื่นไปขึ้นมา ไม่นานหรอกไม่ถึง1 นาทีไอ้ข้าวกับแกงเนี่ยมันผสมด้วยน้ำทะเลทันทีเลย แต่เราก็ต้องกิน คือกินกลางน้ำทะเล ไอ้แกงที่ทำอร่อยมาขนาดไหนก็แล้วแต่ข้าวจะดีขนาดไหนก็แล้วแต่มันกินร่วมกับน้ำทะเลทันที นี่เขาฝึกกันอย่างนี้ วันนี้เขาจะฝึกให้ทหารกินข้าวเน่าอ่ะ ขนาดฝึกหนักเนี่ยเขาต้องมีข้าวให้ดีกิน มีข้าวดีๆให้กินแต่วันนี้การฝึกเปลี่ยนไป ฝึกให้กินข้าวเน่าแทนดีไหม เพื่อรองรับนโยบายข้าวเน่าขายได้10 ปีข้าวก็ขายได้ มันไม่ใช่แค่การขายข้าวพี่น้องครับ วันนี้รัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าข้าว10 ปีพร้อมประมูลขายไปยังต่างประเทศไม่ขายที่เมืองไทยนะ เอาสรุปแล้วทหารไทยไม่ได้กินข้าวเน่าแล้วโชคดีจัง พร้อมประมูลขายไปต่างประเทศ แล้วที่สำคัญนะ ประเทศไทยเนี่ย ส่งออกข้าวเป็นอันดับต้นๆของโลกใช่ไหม อันดับหนึ่งคืออินเดีย 6.7% อันดับสองอันดับสามคือเวียดนามกับไทยสลับกันไปสลับกันมา 3% กว่าๆข้าวที่ส่งออกสำคัญที่สุดคือข้าวหอมมะลิ ข้าวที่สำคัญส่งออกคือข้าวหอมมะลิจากสุรินทร์ร้อยเอ็ดสารคามเขาเรียกว่าข้าวจากทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นอันดับต้นๆในการส่งออก ปีหนึ่งนี่ 60,000 กว่าตัน ส่งออกไป แอฟริกาบ้าง ส่งออกไปสิงคโปร์บ้างส่งออกไปอเมริกาบ้างหลายประเทศด้วยกันที่ซื้อข้าว วันนี้การส่งออกแบบนี้ คุณกำลังทำอะไรกับสินค้าส่งออกอันดับต้นๆของเมืองไทย คุณกำลังเอาข้าวเน่าเนี่ยมาเป็นสินค้าที่ผลักดันการส่งออกมันไม่ใช่แค่การขายข้าววันนี้มันจะเป็นการขายชาติไปด้วย ก็ข้าวเป็นชื่อเสียงของประเทศใช่ไหม ข้าวเป็นชื่อเสียงส่งสินค้าส่งออกที่สร้างชื่อให้ประเทศไทยวันนี้คุณผลักดันการขายข้าว ขายข้าวเน่า10 ปี แล้วคนที่เขาประมูลไปคนที่เขาซื้อไป รัฐมนตรีท่านหนึ่ง ขออภัย โฆษกรัฐบาล มาแถลงบอกว่า ประเทศที่จะได้ข้าวไปเขาเป็นประเทศยากจนยังไงเขาก็กินข้าวข้าวไม่มีคุณภาพยังไงยังไงประเทศนั้นเขาก็ต้องบริโภคข้าวที่ซื้อไปจากเมืองไทย คุณใช้อะไรคิด คุณไปดูหมิ่นประเทศคนที่ซื้อข้าวไป คุณบอกว่าประเทศเขาเป็นประเทศที่ยากจนซื้อข้าวอะไรไปส่งข้าวอะไรไปยังไงเขาก็ต้องกินข้าวที่เราส่งไป คุณนี่ใช้อะไรคิดเป็นโฆษกรัฐบาลน่ะ ประเทศที่คิดว่าจะได้ข้าวไปภูมิธรรมบอกว่าคือประเทศแอฟริกา ก็ตรงกับที่โฆษกรัฐบาลบอกว่าเป็นประเทศที่ยากจนข้าวไปยังไงเขาก็กิน นี่ไม่ใช่การ กระทบแค่ชื่อเสียงพี่น้องครับ ข้าวที่ส่งไปข้าวหอมมะลิดีๆคุณภาพเยี่ยมๆส่งไประหว่างประเทศไปถึงพี่น้องชาวบ้านระหว่างประเทศ เขาก็กินข้าวคุณภาพดีวันนี้คุณผลักดันข้าวเน่าไป โอเคละระหว่างรัฐคุณอาจจะรู้ว่านี่คือข้าวคุณภาพต่ำแต่พอข้าวไปถึงแอฟริกา กระจายไปสู่ชาวบ้านชาวบ้านเขาไม่รู้หรอกว่าข้าวคุณภาพอะไรปกติเขากินข้าวดีๆอยู่แล้ววันนี้รัฐของเขาผลักดันข้าวเน่าที่รัฐบาลไทยผลักดันขายไป คำถามก็คือว่าเขาจะคิดว่าเมืองไทยเป็นเมืองผลิตข้าวเน่าใช่ไหม นี่ผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่แค่การขายข้าวแต่การทำแบบนี้คือการขายชาติชัดๆ คนเขาก็เตือนกันมาหลายรอบ เตือนมาตั้งแต่นู่นน่ะ เตือนมาตั้งแต่นโยบายของยิ่งลักษณ์สมัยนู้น เตือนมาเขาก็ยังดื้อ ดื้อไม่พอโง่อีกต่างหาก พอดื้อโง่แล้วก็โกงต่อเนื่อง นี่มันกลายเป็นดื้อซ้ำซากโง่ซ้ำซ้อน แล้วก็โกงซ้ำๆ โกงเนี่ยคนโกงคนดีไหม คนโกงคนไม่ดีใช่ไหม คนโกงคนดีหรือคนชั่ว สรุปแล้วมันก็ชั่วช้า ช้า นี่ไม่ได้ด่านะ ชั่วช้า ช้าแค่พูดเว้นวรรคเฉยๆ คุณผลักดันข้าวที่ไม่มีคุณภาพ เอาออกไปขายต่างประเทศ ความหมายคือว่า คุณกำลังทำทุกอย่าง เอาประเทศเป็นตัวประกันเพื่อช่วยยิ่งลักษณ์ชินวัตร คุณเอาประเทศ และเอาชื่อเสียงของประเทศเป็นตัวประกันเพื่อฟอกความผิดว่าโครงการรับจำนำข้าวนั้นไม่มีความผิด สมมุติขายได้ สมมุติขายได้นะ <coughs> ข้าวไม่เน่า ขายได้ก็ขายได้ต่ำกว่าราคาทุนใช่ไหม ข้าว10 ปีอะเอาขายเฉพาะปีนั้นเลยปีที่รับจำนำข้าวมันก็ขาดทุนอยู่ดี แต่นี่ค้างมา10 ปีคุณภาพข้าวขนาดนี้ขายได้อย่างไรก็ต่ำกว่าราคาที่ซื้อมาดังนั้นโครงการนี้ก็ขาดทุนอยู่ดีคุณภูมิธรรมเวชยชัยระวังคุณจะติดคุกเหมือนบุญทรง เพราะคุณไปเอาข้าวขายในราคาที่ขาดทุนคูณ2ใครจะรับผิดชอบอ่ะ คุณภูมิธรรมคุณรับผิดชอบไหมคุณกล้าติดคุกแทนนายยิ่งลักษณ์ไหม วันนี้คุณเอาชื่อเสียงของประเทศมาเป็นตัวประกันเพื่อช่วยบุคคลเดียว ช่วยครอบครัวเดียวมันกลายเป็นว่าวันนี้รัฐบาลบริหารประเทศภายใต้ครอบครัวชินวัตรเท่านั้น เนี่ย ข้าวส่งออกของไทยเนี่ย ประเทศแรกที่ส่งออกมูลค่าที่ส่งออกมากที่สุด5อันดับแรกนะ อินเดีย 9.7 9.27 ล้านตัน เวียดนาม 3.62 ล้านตันไทย 3.47 ล้านตัน นี่อันดับ3ของโลก ไทยกับเวียดนามเนี่ยสลับกันขึ้นสลับกันลงแต่วันนี้มูลค่าการส่งออกของข้าว มันกำลังจะถูกทำลายเพราะนโยบายของภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์คุณกำลังทำลายมูลค่าการส่งออกและคุณค่าข้าวของเมืองไทยด้วยการส่งข้าวเน่าออกต่างประเทศ ทำไมคุณไม่เก็บให้ครม.คุณกินนะ คือขายภายในประเทศให้ทหารกินเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมันก็เจ็บช้ำแล้วนะ กินกันภายในประเทศก็เจ็บช้ำกันภายในประเทศแล้วนะทหารกินก็กลายเป็นการฝึกกินข้าวเน่าไปแล้วนะ มันก็เจ็บช้ำภายในประเทศแต่วันนี้คุณกำลังส่งออกสินค้าที่ไม่ดีสินค้าเน่าๆส่งออกไปขายประเทศแถม โฆษกรัฐบาลก็บอกว่าส่งไปที่นู่นเขายากจนยังไงเขาก็ต้องกินข้าวที่เราส่งไปมันกลายเป็นว่าวุฒิภาวะของรัฐไม่มีการเป็นผู้นำแม้แต่นิดเดียว ผมนี่ วันนี้ไปพูดคุยกับตัวแทนพี่น้องเกษตรกร ก็เลยคิดกันว่า เดี๋ยวจะมีตัวแทนพี่น้องผู้ขายข้าว ที่ไม่ใช่สมาคมส่งออกข้าวสมาคมเนี่ยอาจจะยืนอยู่ฝั่งรัฐ อาจจะยังปากแข็งพูดอะไรไม่ได้ เพราะว่าความเป็นรัฐความเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์มันกดไว้ นี่ที่จริงเขาวันนี้นอกเหนือจากเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์วันนี้ดูกระทรวงความมั่นคงด้วยนะดูความมั่นคงของประเทศด้วยสงสัยประเทศนี้ไม่มีความมั่นคงแล้วแหละเพราะภูมิธรรมไปดู ไอ้คนค้าข้าวชาวบ้านเกษตรกรเขาบอกว่าแบบนี้มันทำลายชื่อเสียงเขาเขาปลูกข้าวด้วยความตั้งใจ บางคนปลูกข้าวไม่ใส่สารเคมี ใช้ปุ๋ยชีวภาพปลูกมาเพื่อให้คุณภาพข้าวมันสวยงามเพื่อประกวดแข่งขันเพื่อแย่งชิงตลาดพื้นที่การตลาดแข่งกับเวียดนาม สิ่งที่เขาตั้งใจกันมา ทำนากันมา ลงแรงกันมากลายเป็นว่าวันนี้รัฐบาลกำลังจะทำลายสิ่งที่เขาลงแรงกันมา ทำลายสิ่งที่เขาตั้งใจกันมา คุณไปเอาข้าวเน่าๆแบบนี้มากระจายไม่ได้ข้าวดีๆที่ชาวบ้านเขาทำอ่ะ ในประเทศไทยมันจะไม่มีข้าวดีเลยเหรอ ทำไมคุณไม่ประมูลออกทำไมไม่ส่งเสริมเขาสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ มองเป็นอื่นไม่ได้ สิ่งที่สังคมตั้งถามคือมองเป็นอื่นไม่ได้คุณฟอกขาวความผิดคุณก็รู้ว่า ไปแก้ไขคำพิพากษาไม่ได้แต่คุณกำลังเล่นกับมวลชน คุณกำลังเล่นกับสังคม พอคุณขายข้าวได้คุณก็บอกว่าโครงการของยิ่งลักษณ์ไม่ได้มีความผิด การที่ยิ่งลักษณ์ต้องเดินทางกลับมาติดคุกนั้นเพราะถูกใส่ร้ายคุณกำลังเล่นกระแสมวลชนเอามวลชนเป็นเกราะกำบังให้กับ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพราะคุณเล่นแบบนี้ยังไงมันก็ไปแค่คำพิพากษาไม่ได้คำพิพากษามันพิจารณาไปแล้วว่าให้ติดคุก5 ปี แต่สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป็นเกมการเมืองโดยเอาประเทศเป็นตัวประกันคุณภูมิธรรมเวชยชัย นี่คุณชั่วช้า ช้ามากเลยนะ นี่ ดื้อซ้ำซ้อนโกงซ้ำซาก โง่ ซ้ำซ้ำ ดื้อ ชั่วช้าช้า ดังนั้น รัฐบาลชุดนี้พี่น้องครับ สงสัยจะอยู่ไม่นานนะ <laughs> คือเป็นรัฐบาลที่บริหารประเทศภายใต้ครอบครัวเดียว ทิศทางของพรรคเพื่อไทยทิศทางของรัฐบาลไม่ใช่การบริหารประเทศนะ วันนี้มันก็ดูออกว่าทิศทางไม่ใช่การบริหารประเทศมันเป็นบริหารโทษเพื่อลดโทษให้กับทักษิณและยิ่งลักษณ์ชินวัตร บริหารอำนาจอ่ะไม่ใช่บริหารประเทศชาวบ้านจะเดือดร้อนเท่าไหร่เขาไม่สนกูจะขายข้าวกูจะเพิ่มราคาพลังงาน จะลดโทษทักษิณ มันกลายเป็นว่าทิศทางเหมือนรัฐบาลเฉพาะกิจ สงสัยต้องมีรัฐบาลเฉพาะกิจอีกรัฐบาลหนึ่งมาครอบงำแล้วมั้งดีไม่ดี รัฐบาลประชาชนนะไม่ใช่รัฐบาลอื่น <laughs> เพราะรัฐบาลอื่นเราก็ไม่เอาสิ่งที่พี่น้องตั้งใจมา อยู่ที่นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนขั้วอย่างที่ผมบอก แต่การเดินการเมืองที่มีคุณธรรมการเมืองที่ปฏิรูปการเมืองที่สร้าง อำนาจของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเพราะแค่เปลี่ยนขั้วนี่ไม่ได้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยพี่น้องก็เจ็บช้ำเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วมันยังยืนตรงไหนดังนั้นต้องเพิ่มอำนาจการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในการตรวจสอบรัฐในการกำหนดนโยบายนี่คือทิศทางที่เราเดินร่วมกันอยู่ดังนั้น ทิศทางการชุมนุมจึงบอกว่า สู้กับรัฐบาลโกงไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้รับชัยชนะชัยชนะของพวกเราคือสร้างพื้นที่การเมืองภาคประชาชน คือการปฏิรูปการเมืองครั้งยิ่งใหญ่ปกป้องประเทศไทยไม่ให้นักการเมืองทาสรับใช้แค่เฉพาะครอบครัวหรือบางครอบครัวมากำหนดนโยบายการบริหารประเทศ อาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะคึกคัก อาทิตย์หน้าเดี๋ยวต้องไปบุกหานายกดีไหม ไอ้ข้าวเน่าที่คุณจะส่งออกไปให้มีการประมูลเนี่ยมันไม่ใช่การขายข้าวอย่างที่ผมบอกถ้าไม่หยุดไว้มันจะเป็นการขายชาติซ้ำซ้อนด้วย เพื่อน อุ้ยหลุดไป ทีมงานบางส่วนที่อยู่ในทำเนียบเขาสื่อสารมาว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันดังข้ามไปถึงนู่นน่ะ <coughs> ดังนั้นเนี่ย วันที่ประชุมครม.เขาเริ่มประชุมวันไหนเราก็ประชุมประชาชนดีไหม ให้เสียงมันดังนู่นเนี่ยให้ครม.ได้ยินเสียงประชาชนบ้างดีไหม เดี๋ยวหันลำโพงทุกตัวเขาที่ทำเนียบ เดี๋ยวจะมีตัวแทนชาวนามีตัวแทนทุกภาคส่วนออกมาสะท้อนปัญหาว่าวันนี้หยุดขายข้าวเน่าหยุดการคอร์รัปชันหยุดทำลายกระบวนการยุติธรรม หยุดปกป้อง นักโทษ หยุดคาสิโนหยุดทุกอย่างส่งเสียงดังๆมาร่วม save ประเทศไทยร่วมกันดีไหมดี นี่เมื่อกี้หารือคร่าวๆไปยังไม่มีข้อตกลงเดี๋ยวกลับไปหารือใหม่ <laughs> เพราะเขาประชุมครม.ตอนกลางวัน เขาประชุมกันอยู่แล้วก็ประชุมประชาชนที่เนี่ยดูสิว่าเสียงประชาชนกับเสียงครม.ใครมันจะเสียงจริงไม่จริงกว่ากันใช่ไหม พูดไปพูดมาก็ส่งเสียงให้พิชิตชื่นบาน ได้ยินบ้างก็ดีเหมือนกันในวันนั้น ดังนั้นเดี๋ยวอนุญาตหารือเดี๋ยวแจ้งกำหนดการอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับพรุ่งนี้เจอกันครับขอบพระคุณครับ